การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ปฏิบัติการ สี่สิบห้า วันปลูกพืชผักสวนครัวรณรงค์ปลูกพืชผักสมุนไพรต้านภัยโควิด สิบเก้า นะครับที่ให้เกียรติได้มาเป็นประธานในพิธี Kick Off ในวันนี้นะครับผมกับผมนายอัธชัยอันมากนะครับนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการนะครับขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับขออนุญาตเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับ ลำดับแรกนะครับขออนุญาตแนะนำหัวหน้าส่วนราชการและก็แขกผู้มีเกียรติของอำเภอหนองสองห้องนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับผมท่านแรกนะครับนายเกียรติศักดิ์มูลไทยสงฆ์นะครับปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองนะครับ ท่านที่สองนะครับนายไพรัชกร ปัญชาปลัดอำเภอผู้ประสานงานตำบลโนนธาตุครับ ท่านที่สามนะครับนายมานิชชุ่มนาเสียวนะครับเกษตรอำเภอหนองสองห้องครับ ท่านที่สี่นายวสันต์กัมปนาวราวราวันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุครับ ท่านที่ห้านะครับนายเอกพจน์พรหมแสงประมงอำเภอหนองสองห้องครับ ท่านที่หกนะครับนายเชาพิลมกิจกำนันตำบลโนนธาตุครับ ท่านที่เจ็ดนางดารุณีอุทัยประดิษฐ์ผู้ใหญ่บ้านบ้านสำราญหมู่ที่สี่ตำบลโนนธาตุครับ ท่านต่อไปนะครับนาย somchai uthaipradit ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุครับ และก็นายโยธินวิเศษทรัพย์นะครับรักษาราชการแทนพัฒนาการอำเภอหนองสองห้องครับ ลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญนายเกียรติศักดิ์มูลไทยสงฆ์นะครับปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองนะครับได้ให้กล่าวรายงานและกล่าวต้อนรับ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านพันเทพสาวโกศลท่านรองผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นที่เคารพเป็นอย่างสูง กับผม ขอกราบขอบคุณท่านท่านรองผู้ว่าการจังหวัด ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off การขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารสู่การปฏิบัติการ สี่สิบห้า วันปลูกพืชผักสวนครัวรณรงค์ปลูกพืชผักสมุนไพรต้านภัยโควิด สิบเก้า ในวันนี้ กรมการพัฒนาชุมชนได้น้อมนำ แนวพระราชดำริของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการ ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสองอย่างต่อเนื่อง ภายใต้แนวคิด จะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาเราก่อน สร้างกระแสรณรงค์ปลูกผักสวนครัว ผ่านผู้นำต้นแบบตัวอย่าง ที่เห็นจริง ทีมนักพัฒนาชุมชนสามประสาน ทีมนักพัฒนาสามประสาน ร่วมเป็นกลไกขับเคลื่อนปฏิบัติการ โดยรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่ ได้ดำเนินการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ รวมถึงปลูกผักสมุนไพรเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน สามารถพึ่งตัวเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกิดการลดรายจ่ายสร้างรายได้ระยะสั้น ทั้งในครัวเรือนและระดับกลุ่มอาชีพ รอดพ้นจากโควิด วิกฤตการณ์วิกฤตสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดขอนแก่นได้จัดทำกรอบ แนวทางจังหวัดขอนแก่นในการขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการ สี่สิบห้า วัน ปลูกผักสวนครัว รณรงค์ปลูกผัก ปลูกพืชผักสมุนไพรต้านภัยโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการสร้างพลังอย่างต่อเนื่อง ในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ระยะสั้นทั้งระดับครัวเรือนและกลุ่มอาชีพ สร้างโมเดลต้นแบบในการสร้างความมั่นคงทางอาหารทั้ง ยี่สิบหก อำเภอ โดยจังหวัดขอนแก่นมีครัวเรือนเป้าหมาย สามแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน ขณะนี้ได้ดำเนินการปลูกผักสวนครัว ไม่น้อยกว่า สิบ ชนิด จำนวน สามแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และจัดทำถังขยะเปียกลด ภาวะโลกร้อนในครัวเรือนแล้วจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหกเจ็ด เพื่อการขับเคลื่อนการเมืองอย่างต่อเนื่อง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่น ได้จัดกิจกรรม KICK OFF ขึ้นในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งดำเนินไปพร้อมกันทั่วทั้ง ยี่สิบหก อำเภอ รวม ยี่สิบหก จุดดำเนินการ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้และเพื่อขยายการขับเคลื่อน ต่อสาธารณชน กลุ่มเป้าหมาย ในวันนี้ประกอบไปด้วย หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน นักเรียนกลุ่มองค์กรต่างๆจำนวน ห้าสิบ คน โดยมีกิจกรรมดังนี้ ข้อหนึ่ง ปลูกผักสวนครัวจำนวน สิบ ชนิดได้แก่คะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งพริกหอม ถั่วฝักยาว บวบ ตะไคร้ ขิงข่า สอง มอบเบี้ยผัก สาม มอบถุงขยะ มอบถังขยะเปียกลดโลกร้อน สี่ การเพาะเบี้ยผัก ห้า การต่อหัวเชื้อ อี เอ็ม หก ปลูกต้นมะม่วงสามฤดู และกิจกรรมที่ เจ็ด การเกี่ยวข้าว บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธีได้พบปะ กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมและให้แนวทางการขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสร้างความความมั่นคงทางอาหาร พร้อมทั้ง ร่วมถ่ายภาพกิจกรรมเป็นลำดับถัดไปครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ ขอบคุณครับท่าน ปลัดอำเภออาวุโส ผู้แทนท่านนายอำเภอหนองสองห้องนะครับที่ได้มากล่าวถึงความเป็นไปเป็นมา ของการจัดงานในวันนี้นะครับ ขออนุญาตเรียนท่าน หัวหน้ากลุ่มนะครับจากท่านผู้อำนวยการกลุ่มสินะครับจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพร้อมทีมงาน นะครับ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ทุกภาคส่วนนะครับท่านนายกอบต.โนนธาตุท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้านบ้านสำราญนะครับ แล้วก็ ทีมงานข้าราชการ ทุกท่านนะครับพี่น้องซ้ายมือนี่คือ กลุ่มแม่บ้าน นะครับ ทุกท่านนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยถ้าถอดแมสได้จะสวยยิ่งขึ้น ไม่เป็นไรไม่เอาออกก็ได้นะครับ วันนี้เป็นวันเริ่มกิจกรรมที่สำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งที่พวกเราได้ต้องมาร่วมทำร่วมกันนะครับกิจกรรม Kick Off ในการ สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการ สี่สิบห้า วันปลูกผักสวนครัว รณรงค์ปลูกพืชผักสมุนไพรต้านภัยโควิด สิบเก้า นะครับโควิดเขาเรียกโควิด สิบเก้า นะไม่ใช่โควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้ผมเองพันเทพ สโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นให้มาที่หนองสองห้องมาที่จุดบ้านสำราญโนนธาตุแห่งนี้นะครับ ท่านผู้ว่าเองท่านไปอีกจุดหนึ่ง ไปที่ของอำเภอเมือง แล้วรองผู้ว่าการจังหวัดก็กระจายกันไป นะครับเพราะวันนี้เป็นวัน kick off ที่พวกเราจะต้องมาดำเนินการในเรื่องนี้ ด้วยกันทั้งจังหวัดทั้ง ยี่สิบหก อำเภอ นะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นคงจะเป็นท่านนายอำเภอตามอำเภอต่างๆไป kick off ร่วมกันนะครับ มาสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร นะครับ ปกติเราจะถ้าพูดถึงความมั่นคงเฉยๆเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่อง การรักษาความสงบเรียบร้อย นะครับการรักษาความสงบเรียบร้อยเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงภายใน นะครับแต่ว่าถ้า มันมีคำหนึ่งก็คือความมั่นคงของมนุษย์ที่เราเคยได้ยินนะครับ ความมั่นคงของมนุษย์ก็คือทำไงมนุษย์จะมีความมั่นคงทางด้านต่างๆทั้งหมดนั่นแหละ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหาร นะครับคุยกันเรื่องการความมั่นคงทางด้านอาหารทำยังไงความ ในพื้นที่ครัวเรือนในพื้นที่ตำบลในพื้นที่หมู่บ้าน จะมีความมั่นคงทางด้านอาหาร นะครับก็คือพวกกิจกรรมที่พวกเราจะมาทำร่วมกันในวันนี้นะครับเป็น แนวความคิดของ กระทรวงมหาดไทย นะครับ อยากจะให้ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ทุกครัวเรือนได้มีความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ โดยการมาร่วมกันปลูกผัก พืชสมุนไพรสิบชนิด นอกจากนั้นก็ครัวเรือนไหนที่มีแหล่งน้ำแบบของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่นะครับทำยังไงที่จะให้พวกเรามีความมั่นคงทางด้านอาหารด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นที่ทางส่วนกลางเขา รณรงค์อยากให้พวกเราทำอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง การทำถังขยะเปียก นะครับถังขยะเปียกก็คือเศษอาหารที่ออกจากครัวเรือนแต่ละวันมันมีจำนวนมากนะครับ แทนที่เราจะ เอาไปทิ้ง หรือจะเอาไปลงถังขยะของอบต ให้ท่านนายกปวดหัวจะต้องมาไปเก็บขยะ ขยะเปียกนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ต้องมา รับดูแลเรื่องขยะ ซึ่งบางขยะเราสามารถกำจัดเองในครัวเรือนได้นะครับ ทางกระทรวงก็เลยให้มาความสำคัญในเรื่องนี้ โดยเป็นตัวชี้วัด ตัวชี้วัดหมายความว่า จะให้ทุกครัวเรือนมีถังขยะเปียก นะครับ ให้ทุกครัวเรือนมีถังขยะเปียก ทุกครัวเรือนในประเทศ ในประเทศนี้นะครับ เพื่อ จะมีผลต่อเรื่องการลด ลดคาร์บอนนะครับ เพราะว่าทาง กระทรวงทางรัฐบาลเองก็ไปทำความตกลงกับต่างประเทศไว้ เรื่องการลดคาร์บอนนะครับ เรื่องการลดคาปริมาณคาร์บอน หนึ่งในนั้นก็คือการทำถังขยะเปียก นะครับ นี่คือจะมาให้พวกเรา ช่วยรณรงค์ดำเนินการ นะครับ ในส่วนพื้นที่ต้นแบบแห่งนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ นะครับ ที่ได้ดำเนินการ ทำพื้นที่ของตัวเองให้เป็นต้นแบบนะครับ เป็นต้นแบบเพื่อ ครัวเรือนอื่นๆ หมู่บ้านอื่นจะได้มาดูงานที่นี่นะครับ นอกจากนั้นก็ พื้นที่ต้นแบบอื่นๆนะครับ พื้นที่ต้นแบบอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่ก็จะเป็นต้นแบบให้ แต่ละครัวเรือนแต่ละหมู่บ้านได้มาดูงาน นะครับ ทีนี้ดีแล้ว นะครับ มีมีเลี้ยงสัตว์หรือเปล่าท่านผู้ใหญ่ มีเฉพาะเลี้ยงปลาใช่ไหมนะครับ เขาบอกผู้นำต้องทำก่อน ผู้นำต้องทำก่อนนี่แหละท่านผู้ใหญ่ทำถูกแล้ว ท่านนายก ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านปลัด อบตอย่างเงี้ย ถ้ามีพื้นที่ทำทำเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ผู้นำต้องทำก่อน เมื่อทำก่อนปุ๊บ ชาวบ้านเขาจะได้มาดู ได้มาทำ ตอนผมเป็นนายอำเภอชุมแพเนี่ย ผมก็ปลูกผักให้ทีมงานปลูกผัก ภายในรั้วบ้านพักในอำเภอ ปลูกผัก ให้ปศุสัตว์อำเภอมาช่วยดูไก่ให้ มาทำคอกไก่เลี้ยงไก่ นะครับ ปรากฏว่าไก่สู้หมาไม่ได้ <laughs> หมา โดยเฉพาะหมาแถวบ้านพักในอำเภอเนี่ยมันเข้ามากัดไก่ผมหมดนะครับ ไก่ตายเกลี้ยงเลย นะครับ นอกจากนั้นก็มีบ่อคอนกรีตบ่อซีเมนต์ก็เลี้ยงปลาดุก นะครับ เลี้ยงปลาดุกหลายร้อยตัว นะครับ ก็ให้สมาชิกอสที่ดูแลบ้านเนี่ยเขามาให้อาหาร แต่ปัญหาตอนที่เลี้ยงปลาที่ในบ่อ ที่บ้านในอำเภอเนี่ย มันโตแต่หัว ปลาดุกผมโตแต่หัว หัวที่โตมาแต่ลำตัวเล็กๆ <laughs> ต้องให้ ต้องให้ทางท่านประมงไปช่วยดูนะครับ ซึ่งมันเกิดจากอะไรไม่รู้ มันเกิดจากยังไงก็ไม่รู้นะครับ มันจะไม่เหมือนเลี้ยงบ่อดิน นะครับ ไม่เหมือนเลี้ยงบ่อดิน ให้อาหารไปเท่าไหร่มันก็โตแต่หัวตัวเล็กๆนะครับ นั่นคือปัญหาที่เราเจอนะครับ แต่ว่าก็ทั้งหมดทั้งปวงก็ทำเพื่อเป็นตัวอย่าง ทำเพื่อเป็นตัวอย่างให้แก่ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้แก่ผู้นำเราด้วยกันนี่แหละผู้นำเราไปดู นะครับพอตามหลักการผู้นำต้องทำก่อน นะครับนั่นก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ที่เราได้มาร่วม kick off ด้วยกัน นะครับ ที่สถานที่แห่งนี้แล้วก็ขอขอบคุณทางโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่เป็นพื้นที่ต้นแบบแห่งนี้จะได้เป็นตัวอย่างให้แก่ ครอบครัวครัวเรือนอื่นๆ ให้แก่หมู่บ้านอื่นเขาได้มาศึกษาดูงานที่นี่นะครับ แล้วก็ได้นำไปเป็นตัวอย่างนะครับก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มาร่วมกัน ร่วมกิจกรรม kick off ในวันนี้นะครับ ขออนุญาตเปิด กิจกรรมการขับเคลื่อนน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร สู่ปฏิบัติการ สี่สิบห้า วันปลูกผักสวนครัว รณรงค์ปลูกพืชผักสมุนไพรต้านภัยโควิด สิบเก้า ของศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนตำบลโนนธาตุ ณ ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านสำราญหมู่ที่สี่ตำบลโนนธาตุแห่งนี้ ขออนุญาตเปิดณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบพระคุณท่านพันเทพเสาโกศลนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับในโอกาสถัดไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านพันเทพเสาโกศลนะครับมอบเป็นเมล็ดพันธุ์ผักเมล็ดพริกนะครับให้กับ ทางผู้แทนตำบลโนนธาตุนะครับอขอเรียนเชิญนายวสันต์กัมปนาวราวันนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับเป็นผู้รับมอบนะครับ ครับผมขออภัยนะครับเป็นนายสันกัมปนาวราวันนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับ
แถวแรกขยับมาชิดนี้แถวแรกนั่งลงครับ แถวแรกนั่งลงครับ
ครับผมลำดับถัดไปนะครับจะขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับได้มอบเบี้ยผักนะครับให้กับ กลุ่มองค์กรสตรีบ้านสำราญของเรานะครับเพื่อนำไปเพาะปลูกนะครับซึ่งบ้านสำราญของเรานะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบเก้าครัวเรือนนะครับจะได้นำเบี้ยผักตรงนี้นะครับมากกว่า ห้าพัน ต้นนะครับนำไปเพาะปลูกนะครับทุกหลังคาเรือนนะครับเพื่อเป็นต้นแบบของตำบลโนนธาตุของเรานะครับแล้วก็จะมีการขยายผลไปทุกหมู่บ้านทุกตำบลทั้งสิบสองตำบลของ อำเภอหนองสองห้องของเรานะครับ เบี้ยผักนะครับที่มอบกันในวันนี้นะครับก็คือเกิดจากการนำเมล็ดนะครับมาเพาะ ทิ้งไว้ประมาณสองสัปดาห์นะครับแล้วก็นำลงถาดหลุมนะครับเพื่อ อาทำเป็นเบี้ยนะครับใช้เวลาก็เกือบเดือนหนึ่งนะครับถึงจะเป็นต้นกล้าที่ จะ สามารถนำไปลงหลุมปลูกได้นะครับผมซึ่งเบี้ยผักวันนี้นะครับที่มอบในวันนี้นะครับก็จะเป็น ผักกวางตุ้งนะครับผักคะน้านะครับแล้วก็เบี้ยพริกนะครับที่ทางองค์กรสตรีนะครับได้ร่วมกันทำเพาะไว้นะครับ
สวยงามมากเลยครับ เสร็จแล้วครับ ขอความกรุณาวางที่เดิมครับ ระวังน้องผักผมนะครับ
บริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับแล้วก็ท่านนายกสารนะครับกัมปนาวราวันนะครับเป็นผู้สนับสนุนตัวงบประมาณนะครับเพื่อที่จะมอบให้กับชุมชนทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับขอนะครับเพื่อที่จะให้ทุกครัวเรือนนะครับได้มีถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับช่วยในการบริหารจัดการขยะนะครับเศษขยะมูลฝอยนะครับที่เกิดจาก เศษอาหารนะครับที่เราประกอบอาหารในทุกวันนะครับที่สามารถจัดการได้เองนะครับไม่ต้องนำไปทิ้งรวมให้องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับต้องมาจัดเก็บนะครับผม ขนำ มีคนบอกว่าไม่ไม่รู้จักนะครับก็คือเถียงนาบ้านเรานี่เองนะครับ กระท่อมนะครับกระท่อมกำนันบอกว่ากระท่อมนะครับ
มันมีคนจันทร์อยู่ข้างบ้าน ก็เลยหูจัก มีคนจันทร์อยู่ข้างบ้านก็เลยหูจักว่าขนำคือหยัง
ครับผมการเพาะเบี้ยผักในวันนี้นะครับจะเป็นการเพาะครับ ลงแปลงนะครับเพื่อทำการปลูกนะครับ สำหรับการต่อหัวเชื้อ อี เอ็ม นะครับผมส่วนส่วนผสมส่วนประกอบในการทำนะครับก็จะมีสาม สามอย่างด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นน้ำเปล่านะครับกากน้ำตาลแล้วก็ตัวหัวเชื้อ
ขึ้นไป
อีเอ็ม
ประชุม
นะครับโดยอัตราส่วนวันนี้น่าจะเป็นน้ำเปล่า
ซีเอ็กซเรย์
ยี่สิบ ลิตรนะครับ กากน้ำตาลหนึ่งโลนะครับแล้วก็หัวเชื้อ อี เอ็ม หนึ่งโลนะครับผมหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ทำออกมาได้ก็จะได้หัวเชื้อนะครับประมาณ ยี่สิบสอง กิโลนะครับ เพื่อที่จะนำไปต่อยอดนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีเป็นหัวเชื้อ อี เอ็ม ไว้ใช้ในหมู่บ้าน ไว้ใช้ในตำบลของเรานะครับ ก็คือซื้อ อี เอ็ม เพียงแต้มเบี้ยผักในวันนี้นะครับ กรรมวิธีนะครับ ก็ จะมีการเตรียมดินนะครับ ดิน ใส่พิษมอสนะครับ ใส่ถาดหลุมเตรียมไว้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องเจาะเจาะรูนะครับ ในถาดหลุมนะครับ เป็นรูเล็กๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็คือไปแกะเอาต้น ต้นผักนะครับ จากตะกร้านะครับ แล้วก็ไปล้างล้างน้ำล้างดินออกจากรากนะครับ เพื่อที่จะเวลาเราแยกต้นออกทีละต้นใส่ลงในถาดหลุมนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้รากหรือลำต้นมันหักนะครับผม จากนั้นก็จะค่อยๆนะครับ ใช้ไม้เล็กๆนะครับ จิ้มตรงกลางระหว่างรากแล้วก็ลำต้นนะครับ ลงไปในหลุมนะครับ ก็จะเป็นการ เพาะเบี้ยนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ พอ ต้นกล้านะครับ เรางอกขึ้นมาใบแท้เกิดขึ้นมานะครับ ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ เราถึงนำไปลงแปลงนะครับ เพื่อทำการปลูก สำหรับการนำต้นกล้าลงแปลงนะครับ ต้อง ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวรากแล้วก็ลำต้นหักนะครับ ก็คือจะต้องใช้ไม้เล็กๆนะครับ กดระหว่างรากแล้วก็ลำต้นนะครับ ลงไปในหลุมที่เรา ตรงนี้ต้องใช้ทักษะพิเศษนะครับ ต้อง ฝึกเป็นการฝึกสมาธินะครับ แล้วก็ต้องใจเย็นๆมือนิ่งๆนะครับ ไม่ใช่นั้นนะครับ ทั้งลำต้นทั้งรากนะครับหักก็คือไม่ ไม่เกิดแน่นอนนะครับ
อืม อืมมันยาวเนาะ
เอาต้นอ่อนตรงนี้ที่เราเพาะไว้ก็ประมาณสองสัปดาห์นะครับก็จะไม่ นะครับ
ไหน ไหนครับ ถ้าถ้าไม่มาเป็นประธานเนี่ยพ่อพ่อไม่เคยพ่อเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ พูดพูดได้แล้วงานนี้ พูดได้เลย อะไร
ใช่ค่ะมันต้องมันต้องอายุประมาณนี้อายุเก้า
เจ้านายทำสูงขนาดนี้ค่ะเวลารดน้ำมันจะหักค่ะ
อ่า ครับ ของ ของท่านปอใหญ่นั่นสูง ต้องเอาลงอีก
ไปเวลารดน้ำมันจะหักค่ะ
เออไม่รอด
เหลืออยู่ เอาประมาณนี้มันก็ลงได้แล้วค่ะ บ่ต้องเฮ็ดกว้างเพราะว่ามันสิเหี่ยว
ดันเข้าไปเลยค่ะ
ถ้าเราเฮ็ดกว้างแล้วมันสิเหี่ยว
แต่มันโยเวลาเขามาหดน้ำมันมันคอด
เอาลงให้ลึกแต่ว่าอย่าให้หักค่ะ
ว่า
เออถ้าเราเฮ็ดเป็นได้นั่นท่านกำนันเบิ่งเราเอิ้น เราคนน่ะตัวเราเก่ง
ครับผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ความร่วมมือร่วมใจกันของพี่น้องบ้านสำราญนะครับ ของพี่น้องตำบลโนนธาตุของเรานะครับ ที่ได้ร่วมกันนะครับทำกิจกรรมในวันนี้ขึ้นมานะครับ เป็นการ kick off นะครับ เพื่อที่จะ
ในของแล้ววะเนี่ย
รณรงค์ในเรื่องของ การรับรู้นะครับในการปลูกผักสวนครัวนะครับ สร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ เพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนนะครับ เป็นการขยายผลนะครับไปสู่ ทุกๆครัวเรือนนะครับในหมู่บ้านนะครับผม
โอ้ท่านกำนันนี่ความ
กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ จะ ขับเคลื่อนต่อไปไม่ได้นะ ไม้ไว้ในครั้งนี้นะครับ ก็คือเพื่อเป็นการระลึกนะครับ ว่าครั้งหนึ่งเราได้มาร่วมกันทำกิจกรรมนะครับ ในการ kick off การรณรงค์การขับเคลื่อนการปลูกผักสวนครัวนะครับ สร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ ศูนย์ผู้นำจิตอาสาแห่งนี้นะครับผม
ถ้าประมาณนี้อีกสักสองปีก็ได้ผลแล้ว แนะนำว่า
รดน้ำเนาะ
เพราะว่า
ได้ครับ
โตช้าไม่ตัดต่ออะไรเลย ปีแรกยังไม่ให้ดอก ปีที่สอง
ต้นนี้ต้องพิเศษนะ เอ่อผู้ใหญ่ว่า มีอะไรพิเศษ ให้ให้ตายนะ
ให้ปวกไม่มาเอา
ฝั่งนี้ก็เป็นไปไหนต่อเออ แค่เกี่ยวข้าวใช่ไหมโอเค เออเออนาย ก็จะอยู่แบบนี้ตลอด โอเคอ้าวถ่ายรูปถ่ายรูปครับมีชื่อแล้วเข้ามาเข้ามา ครับ ครับ ครับ
เตรียมส่งให้เรากัน
จ้าจ้า
สามเท่านี่ยุลงไหมเนี่ย ยุลงไปเลย
ยูลงไปเลยครับเนี่ย ยูลงไปเกี่ยวข้าว รอรับข้าวรอรับข้าวรอ
อาท่านรักษาการ
ได้แล้วส่งมาด้านหลังเลยครับ นี่จะไปงานบุญคุ้มข้าวใหญ่ครับ พอแล้วครับนาย เดี๋ยวเชิญนายพักผ่อนดีนะ
สวยนะคะเนี่ยห้ามมาหน่อยครับห้ามมาหน่อยครับอันนี้สวยนะเนี่ย ท่านกำนัน
เฝ้ามาก่อนท่านไหนลูก เขาปีนี้งาม เอาหมวกกันนี่หายแล้วว่าเอาแล้ว
ถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับผมตัวถังขยะเปียกนี้เนี่ยครับก็คือทำได้ง่ายๆนะครับ โดยการใช้ถังพลาสติกนะครับ มาตัดก้นข้างล่างออกนะครับ ผมเป็นรูนะครับ แล้วก็ ขุดหลุมนะครับให้พอดีกับ ถังนะครับ แล้วก็นำถังตรงนั้นใส่ลงไปในดินนะครับ แล้วก็ฝังเหลือพื้นที่พ้นดินไว้ประมาณ สิบ เซนนะครับผม ถังขยะเปียกตรงนี้นะครับ เราจะทำไว้ใกล้ๆกับกับบริเวณที่เราปลูกพืชผักสวนครัวหรือปลูกต้นไม้นะครับ ความพิเศษนะครับของถังขยะเปียกตรงนี้นะครับ เราเวลาเรามีเศษอาหารนะครับ เศษอาหารที่เกิดจากการประกอบอาหารนะครับ ในแต่ละวันของเรานะครับ เราก็จะนำเศษอาหารนะครับ มาทิ้งใส่ในถังในหลุมตรงนี้นะครับ ผมพอเศษอาหารนะครับเต็มนะครับได้ที่นะครับ เราก็จะ นำดินนะครับกลบนะครับ แล้วก็ดึงถังตรงนี้ออกนะครับ
ขึ้นแล้วมันลงไม่ได้
เปลี่ยนหลุมตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือจะเป็นแบบ ปุ๋ยเคลื่อนที่นะครับ เพราะว่า
หมอบกันได้เดี๋ยวมาท้าย
ได้เทนค่ะรถเกี่ยวของกับเกี่ยว
เขาก็ได้
เออ เออ
ผู้ใหญ่อยากมอบเบี้ย
บอกเป็นหยัง
พี่ประหลัดมาก่อน
พี่ประหลัดไปมอบ
นั่นนั่นนั่นแกนั่นพี่ประหลัด ครับผม
อันนั้นอะไรท่าน
กวางตุ้งครับ
กวางตุ้งโอ้ย ยอดยอด
ตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณมาก
โยโย่
ขอกล้องนี้หน่อยนะ
ส่งให้แล้วเด้อเอาการทำงานกับส่งให้แล้ว เยี่ยม
สัปดาห์หนึ่ง ในช่วงนี้นะครับครับมันท่านผู้ใหญ่ว่าอาหาร
ฮัลโหล
ค่ะ
เอาเอาเอาไป เดี๋ยว โย เกษตรนะครับ โยเอาถุงใส่ขนมให้นายกินบนรถ เอาขนมก็เอาถุงมา จะพยายาม แม่สบายดีวิดีโอ สบายดีครับ พ่ออยู่ไหนไปไหนแล้ว
พ่อแปดสาม
เขียนไม่ทันขอลายเซ็นนายไว้ก่อน ข้างบนนี้จะว่ามอบมรดกนะมีบ้านมีที่ดิน
จนรับเรา
เพราะอะไรละเอียดยังไม่ได้เขียน